Lovely Roblox.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Roblox วันนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กันในเกม Yandere Simulator นางเนี่ยเป็นทาสที่สร้างมาจากสูตรนะคะ เป็นทาสสำเร็จรูปแบบเติมน้ำร้อนใช้ได้เลย ซึ่งเราจะให้นางไปกำจัดไรบารุ
Oh no!
ด้วยความที่เราเป็นมือใหม่ก็ลองไปเรื่อยค่ะ ได้ยินมาจากช่องอื่นอีกทีนึงนะ ว่าเราไม่สามารถใช้ทาสกำจัดไรบารุได้ จะเป็นเรื่องจริงไหม ไปชมพร้อมกันค่ะ ไปเลยจ้า ฉันเลือกเธอ นี่ได้ feel โปเกมอน ก็ไม่รู้ว่าไรบารุอยู่ไหนนะคะ แต่ว่าทาสเราเนี่ยเขามีเรดาร์ แล้วดูจิตวิญญาณอันแน่วแน่นั้นสิ ระหว่างที่นางเดิน นางก็ท่องแค่ คิว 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 อย่างเดียวเลย คนที่เห็นเนี่ยก็เริ่มตกใจกันแล้ว ทำไมนางถึงได้เดินแบบนั้นน่ะหรอ ก็เพราะว่านางลืมอดีตของตัวเอง แล้วตกเป็นทาสฉันแล้วยังไงล่ะ อดีตน่ะคือบทเรียน ส่วนยาดมตาโป๊ยเซียน แก้วิงเวียนศีรษะ ตรงไปที่บันไดสินะ นี่แสดงว่าไรบารุอยู่ข้างบน เหมือนจะได้ยินแว่วๆมาว่าไรบารุเนี่ยเคยเป็นประธานชมรมเทควันโดคนก่อน แน่นอนค่ะ คนปัจจุบันก็คือรุ่นพี่บูโดขวัญใจประชาชนของเรา เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปอีกงั้นเหรอ ถ้าเป็นทรงนี้แสดงว่าไรบารุอยู่บนดาดฟ้าโรงเรียน ดูสิทาสผู้น่ารัก จิตวิญญาณอันแน่วแน่ และกรรไกรของเธอ คิดคิดไปแล้วเนี่ยก็อยากจะทำการ์ตูนเรื่องเกิดใหม่เป็นอายาโนะในช่องแยก Lovely Sakura Glow Up เหมือนกันนะคะ น่าจะเรตติ้งดี เจอไรบารุแล้วค่ะ นั่งซึมอยู่ตรงนั้นนี่เอง เนื่องจากโอซนะได้สู่ขิตไป เธอยังทำใจไม่ได้ ดูเป็นความบันเทิงนะคะน้องๆเล็กๆ นี่เป็นความรุนแรงที่สามารถทำได้แค่ในเกม ไรบารุนางแข็งแกร่งจริงค่ะ นางสู้กลับ
Oh no!
ดูเหมือนว่าทาสเราจะรู้ตัวแล้วค่ะ ว่าทำอะไรไรบารุไม่ได้ ตรงนี้ขอเบลอนะ กลายเป็นดอกซากุระไปแล้วค่ะ ไรบารุถึงจะแข็งแกร่งยังไงแต่นางก็ยังตกใจนะ นางวิ่งไปแล้ว สงสัยจะไปแจ้งความแน่นอนเลยค่ะ เป็นเรื่องจริงซะด้วยนะ เราไม่สามารถใช้ทาสกำจัดไรบารุได้ เอาล่ะ ขอบคุณมากที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ถ้าอยาก support ฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปถัดไปก็ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเลยค่ะ